คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญจากนิยาย A Song of Ice and Fire ว่าด้วยเรื่องราวของแม่มดแดง melisandre ผู้รับใช้ Lord of Light เจ้าของเปลวไฟอันไฉไลแสบตา จนคุณต้องใส่ Ophtus Hover สองจุดศูนย์ ยกเครื่องใหม่ทั้งวัสดุรูปทรงจากการรวม feedback ของผู้ใช้งานตลอด สี่ ปี บางกว่าเบากว่าแต่แข็งแกร่งกว่ายืดหยุ่นกว่าของเก่าเยอะสำหรับคนที่มี Hover อยู่แล้วสามารถเปลี่ยนรุ่นเป็น Hover สองจุดศูนย์ ได้ในราคาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีแว่น Hover มาก่อนก็สั่งซื้อรุ่น สองจุดศูนย์ ได้เลยครับ พร้อมกับใช้ส่วนลด Fans Faction ลดทันที หนึ่งร้อย บาท
In the ancient books, it's written that a warrior will draw a burning sword from the fire.
melisandre หรือที่เรียกกันว่า Red Woman หรือ Red Witch แม่มดแดงครับ เป็นนักบวชแดงที่เป็นสาวกผู้นับถือบูชา Lord of Light เธอคนนี้นับว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีความซับซ้อนและโดดเด่นมากๆ ในจักรวาลน้ำแข็งและไฟ หลายคนอาจจะมองว่าเธอคนนี้เป็นตัวร้ายนะครับ อาจจะด้วยพลังของนักแสดงที่เล่นได้ดูร้ายดูลึกลับถึงบทมากๆ หรือบางทีอาจจะถูกมองว่าเป็นปีศาจเป็นแม่มด เป็นฆาตกร หรือเป็นอะไรก็ตามครับ แล้วแต่มุมมองของผู้ชมแต่ละคนนะ แต่สำหรับแอนเนี่ยตัวละครนี้เต็มไปด้วยความลึกลับน่าค้นหามากครับ ใน Terrible Tales from Old Town ในวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องเน่าๆ ตามคอนเซปต์ของรายการหรือเปล่านะ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าตัวละครนี้เนี่ยมันอยู่ในเฉดสีเทาครับ ค่อนข้างไปทางเข้มเกือบจะดำแต่ไม่ดำ เพราะเธอคนนี้ก็มีภารกิจสำคัญที่ต้องทำเพื่อกอบกู้โลก ถ้าเกิดอ่าน A Song of Ice and Fire ไปจนถึงเล่ม ห้า แล้วเนี่ย เราจะได้เห็นเธอคอยพูดอยู่ตลอดว่าศัตรูที่แท้จริงของทุกคนเนี่ยกำลังจะมาถึง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อที่เธอพูดเลย ซึ่งใครที่ดูซีรีส์ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าไอ้มหาศึกชิงบัลลังก์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากๆ เพราะว่า last boss ตัวจริงก็คือ ผู้เขียนบทซีซั่นแปดไม่ใช่ก็คือ Night King ครับ ก่อนจะไปฟังเรื่องเน่าๆของ melisandre เนี่ย เราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าจู่ๆเนี่ยนางโผล่มาได้ยังไง มาจากไหนแล้วมาทำไม และอะไรที่ทำให้นางต้องทำแบบนี้ บอกกันว่าเรื่องราวของเธอในนิยายเนี่ยยังไปไม่ไกลเท่าในซีรีส์นะครับ คือเขายังอยู่แค่แดนเหนืออยู่เลยตอนสแตนิสยกทัพขึ้นไป และคาดว่าในหนังสือเล่ม หก The Winds of Winter ที่จะออกมาเร็วๆนี้เนี่ย melisandre น่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครหลักที่จะเป็นคนดำเนินเรื่องต่อไปครับ เนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนิยายเป็นหลักนะครับ เพราะงั้นใครที่ยังไม่เคยอ่านนิยายมาก่อน spoiler alert เลยครับ intro มา เนิ่นนานก่อนจะมี Melisandre ยังมีเด็กสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเมโลนีจากนครอาชาย เมืองท่าโบราณที่ตั้งอยู่ทางสุดเขตตะวันออกเฉียงใต้ของเอสซอร์ด อย่างน้อยก็สุดเขตที่มนุษย์รู้จักนะ เธอเป็นทาสครับที่ถูกนำมาขายให้กับวิหารแดงในอาชายตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็ก ข้อมูลนี้เนี่ยมาจากความฝันของตัวเมลเองครับ เราจะเรียก Melisandre ว่าเมลสั้นๆแล้วกันนะ ในนิยายเล่ม A Dance with Dragons ซึ่งนอกจากคำว่าเมโลนีแล้วเนี่ย ก็ยังมีคำว่า Lot Seven ต่อจากชื่อของนางก็คือเมโลนี Lot Seven เดาว่าน่าจะเป็นรหัสสินค้าครับที่พวกพ่อค้าทาสใช้ขานสินค้าเอาไว้ให้ลูกค้าประมูล เหมือนตอนที่ทีเรียนโดนเอาไปขายในนครอิสระนั่นแหละ เพราะงั้นนางคือเมโลนีล็อตที่เจ็ด เด็กน้อยเมโลนีถูกนำตัวมาจากที่อื่นครับ เพราะว่าที่อาชายเนี่ยไม่มีเด็กแม้แต่คนเดียว เดาเอาว่าสภาพบ้านเมืองในอาชายเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยต่อการมีลูกมีหลานเท่าไหร่ครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ เนื่องด้วยทั้งเมืองเนี่ยถูกปกคลุมด้วยความมืด ไม่สามารถปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรได้เลย คนที่นี่ถ้าเกิดไม่นับอาหารที่ import มาจากที่อื่นเนี่ยก็เหมือนจะอยู่กันได้ด้วยเวทมนต์คุณไสยล้วนๆ ในนิยายเนี่ยเมลเขาเล่าว่าเด็กหญิงที่ถูกนำมาเป็นทาสเนี่ยจะเหมือนกับถูกผูกติดไว้กับวิหารแดงตลอดชีวิต ถูกบังคับให้ต้องเป็นนักบวช ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของวิหาร ท่านยังต้องฝึกฝนตนเองอย่างหนัก และบูชาเจ้าแห่งแสงเช่นเดียวกับนักบวชคนอื่นๆ วันๆก็ได้กินแต่สตูกากๆเพียงชามเดียว ชีวิตแร้นแค้นทรมานครับยิ่งกว่าคนจำนวนมากในย่านก้นหมัดซะอีก เทพที่นักบวชพวกนี้นับถือก็คือเจ้าแห่งแสงครับ Lord of Light หรือ โรลอ ซึ่งเป็นเทพที่ popular มากในเอสซอร์ด ตามตำนานเนี่ยพระองค์เป็นศัตรูตัวเบ้งของ The Great Author หรือเทพเจ้าแห่งความมืด จิตวิญญาณแห่งน้ำแข็ง เทพแห่งราตรีและความน่าสะพรึงกลัว นักบวชแดงเนี่ยเชื่อว่า Lord of Light คือผู้ที่สร้างพระอาทิตย์และดวงดาวขึ้นมา และผู้ที่บูชาพระองค์เนี่ยจะมีพลังเกี่ยวกับไฟครับ สามารถเสกไฟขึ้นมาได้จากเลือดและอากาศธาตุ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือสามารถมองเห็นนิมิตจากเปลวไฟ เพื่อส่องดูอนาคตและอันตรายที่จะมาหาตัวเอง แต่อาจจะไม่ได้บอกวิธีหนีอันตรายที่ว่านั้นนะ แต่ไม่ใช่ว่าไปเป็นนักบวชแล้วจะเห็นภาพนิมิตในเปลวไฟขึ้นมาได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยพวกเขาจะต้องเชื่ออย่างจริงใจก่อนว่าเจ้าแห่งแสงได้บันดาลให้เกิดนิมิต เพราะงั้นศรัทธาต้องแรงครับ พวกนักบวชแดงต้องฝึกฝนมองไฟแบบนี้หลายปีมาก มองกันจนตาแฉะ และด้วยความที่เปลวไฟเนี่ยมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนรูปร่างอยู่ตลอดเวลา ลำพังแค่จะมองให้ออกว่านี่เป็นรูปอะไรเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาฝึกนานหลายปี และขั้นสูงขึ้นไปกว่านั้นก็คือ การตีความว่ารูปทรงแบบนี้หมายถึงเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันห่างไกล หรือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้ว หรืออาจจะกำลังเกิดขึ้นเร็วๆนี้ กระบวนการนี้ใช้เวลาในการเรียนอีกหลายปีเลยทีเดียว และในท้ายที่สุดต่อให้ฝึกฝนมานานแค่ไหนครับ ก็ยังสามารถเกิดความผิดพลาดได้ตลอด เพราะนักบวชบางคนเนี่ยไม่ได้อยากเห็นในสิ่งที่เจ้าแห่งแสงส่งมาให้ครับ แต่อยากจะเห็นในสิ่งที่ตัวเองอยากเห็นมากกว่า ฟังดูเหมือนการสะกดจิตหลอกตัวเองยังไงก็ไม่รู้นะ แต่โดยรวมแล้วก็พิสูจน์แล้วครับว่านิมิตหลายอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง และ Lord of Light ก็เป็นของจริงครับทำให้เกิดเวทมนต์ไฟและเวทมนต์อื่นๆขึ้นมาจริงๆ ไม่ได้ดูกำกวมว่าจริงไม่จริงเหมือนอย่างศาสนาอื่นหลายศาสนาในเวสเตอรอสและเอสอดอย่าง <coughs> ศาสนาเทพเจ็ดหน้าเป็นต้น โรลอนอกจากจะเป็นเทพแห่งเปลวไฟแล้วเนี่ยยังเป็นเทพแห่งเงานะครับเพราะไฟต้องมาคู่กับเงาใช่ไหม พวกนักบวชบางคนมีพลังในการควบคุมเงาหรือที่เรียกว่า Shadow Binding คนที่ทำแบบนี้ได้ก็คือ Shadow Bender ก็อารมณ์คล้ายๆกับพวกควบคุมธาตุในเรื่อง Avatar The Last Airbender นั่นแหละครับ และหนึ่งในความสามารถที่เราได้เห็นในซีรีส์ก็คือการสร้างอสูรขึ้นมาจากเงาใช้ให้ไปลอบสังหารเป้าหมายได้ตามต้องการ ตามคำทำนายโบราณได้กล่าวไว้ว่าวันหนึ่งหลังจากฤดูร้อนอันยาวนานดาวแดงจะหลั่งโลหิตและความมืดก็ได้เข้ามาบดบังพื้นพิภพ พร้อมกันนั้นจะมีบุรุษผู้หนึ่งดึงดาบที่ลุกโชติช่วงเป็นไฟออกมาจากกองเพลิง ดาบนั้นมีชื่อว่า Lightbringer เป็นดาบแดงในมือของวีรบุรุษนามว่าอาซออาไฮ ซึ่งเขาจะถือกำเนิดใหม่อีกครั้งท่ามกลางควันและเกลือ
Is he a ham?
แต่เขาไม่ใช่แฮมแต่เป็นผู้ปลุกมังกรให้ตื่นขึ้นจากศิลา คำทำนายยังบอกไว้ว่าหากฤดูหนาวอันยาวนานมาถึงเจ้าแห่งความมืดก็จะปรากฏตัว เพราะงั้นในฐานะสาวกของเจ้าแห่งแสงครับเหล่านักบวชแดงจึงต้องต่อต้านเจ้าแห่งความมืดในทุกวิธีการ ส่วนใหญ่จึงพากันเดินทางไปทั่วทุกมุมโลกเพื่อเผยแผ่คำสอน อย่างในเวสเตอรอสเนี่ยก็มี สองสาม คนครับหนึ่งในนั้นก็คือ melisandre กับโทรอสแห่งเมีย ตัวโทรอสเนี่ยพี่แกมุ่งเป้าไปที่คิงโรเบิร์ตครับแต่ดันโดนพิษสุราเล่นงานซะก่อนจนคลานออกจากขวดไม่ไหวประกอบกับพี่แกตอนแรกก็ไม่ได้เคร่งอะไรอยู่แล้วด้วยนะก็เลยทำตัวอิเละเขขะ โชว์ควงดาบไฟไปวันๆจนกระทั่งเจอกับเซอร์แบริกดันดาเรียนก็เลยทำอะไรที่มันมีความหมายขึ้นมา ส่วน melisandre เนี่ยนางมุ่งมั่นกว่าครับออกเดินทางไปยังดราก้อนสโตน ส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเพราะนางเชื่อว่าสแตนิสบาราเซียนลอร์ดแห่งดราก้อนสโตนคืออาซออาไฮครับที่เกิดมาอีกครั้งตามคำทำนายโบราณ หรือบางทีเธออาจจะเห็นอะไรบางอย่างจากนิมิตในเปลวไฟด้วยก็ได้ แถมสภาพภูมิประเทศแถบดราก้อนสโตนก็คือมีทั้งหินครับมีความชื้นมีควันแถมอยู่ใกล้ทะเลคือเกลือล้วนๆก็เหมือนกับที่คำทำนายได้บอกไว้ล่ะครับ ตอนที่นางมาถึงดราก้อนสโตน melisandre ก็พยายามจะจูงใจให้คนที่นั่นเปลี่ยนมานับถือ Lord of Light ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับเพราะว่าราชินีเซลิสเนี่ยผ่านความสะเทือนใจมาเยอะจึงพร้อมที่จะหาที่ยึดเหนี่ยว ประกอบกับ melisandre มีบุคลิกที่น่าเกรงขามรูปร่างสง่างามและสูงกว่าอัศวินส่วนใหญ่แถมยังพูดได้ตั้งหลายภาษาทั้งภาษาเวสเตอรอสไฮวาลีเรียนและภาษาของชาวอาชาย ตลอดจนมีรังสีแห่งความลึกลับอยู่รอบตัว นางดูเทพมากจริงๆครับไม่เคยรู้สึกหนาวแม้จะอยู่ท่ามกลางหิมะในแดนเหนือเพราะได้พลังความอบอุ่นจากเวทมนต์จนตัวนางเนี่ยปล่อยความร้อนแผ่ออกมา แถมในแต่ละคืนเนี่ยนอนแค่ชั่วโมงเดียวก็พอแล้วครับ ออร่าแรงขนาดนี้เนี่ยก็ทำให้ราชินีเซลิสและคนของนางเลื่อมใสมากจนเปลี่ยนมานับถือ Lord of Light กันหมด
For the night is dark and full of terrors.
ตัวสแตนิสเองเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้เปลี่ยนมานับถือ Lord of Light อย่างจริงจังอะไรนะแต่ก็ไม่ขัดศรัทธา Melisandre ครับเพราะว่าอัศวินครึ่งหนึ่งเนี่ยกลัวนางจนไม่กล้าเอ่ยชื่อออกมา เพราะงั้นต่อให้นางไม่มีความสามารถอะไรอย่างอื่นเลยเนี่ยผู้หญิงที่ทำให้นักรบกล้าทั้งฝูงหวาดกลัวจนอยู่ในโอวาทได้ก็ถือว่ามีค่ามากแล้ว ราชินีเซลิสกับคนของนางพอย้ายศาสนาเสร็จก็จัดการทำลายศาสนาเดิมจนเกือบหมดเลยครับทั้งคว่ำแท่นบูชาทุบกระจกและดึงรูปสลักของเทพทั้งเจ็ดที่อยู่ในมหาวิหารของดราก้อนสโตนออกมาเผาทิ้งจนไม่เหลือ ซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้คนที่นับถือเทพทั้งเจ็ดรู้สึกแย่มากก็เหมือนเป็นการลบหลู่สิ่งที่เขาเคารพศรัทธามาทั้งชีวิตนะครับ และคนที่นับถือเทพทั้งเจ็ดเนี่ยก็บังเอิญบังเอิญเป็นผู้สนับสนุนการขึ้นบัลลังก์ของสแตนิสด้วย อย่างเซอร์กุนเซอร์ซันกลาส ที่ถึงจะเป็นคนที่มีนิสัยอ่อนโยนแต่เขาก็เป็นคนที่เคร่งศาสนาที่สุดคนหนึ่งพอเห็นแบบนี้เนี่ยตัวเขาเองก็ไม่คิดที่จะสนับสนุนการอ้างสิทธิ์ขึ้นนั่งบัลลังก์เหล็กของสแตนิสอีกต่อไปล่ะครับ ผลก็คือท่านเซอร์คนนี้โดนจับขังคุกทันทีในข้อหากบฏถูกเก็บเอาไว้เพื่อเผาบูชายัญในภายหลังเพื่อให้ Lord of Light บันดาลให้สแตนิสชนะศึกที่ Blackwater Bay อีกคนสำคัญที่ถูกเผาก็คือ ลอร์ดอเลสเตอร์ฟลอเรนซ์ครับซึ่งเป็นหัตถ์ของสแตนิสก่อนที่เซอร์ดาวอสซีเวิร์สจะมารับหน้าที่นี้ต่อและก็ยังเป็นลุงของราชินีเซลิสด้วย มูลเหตุก็คือด้วยความที่แกพยายามจะเชื่อมสัมพันธไมตรีกับตระกูลแลนนิสเตอร์นะครับแต่ดันโดนคนของราชินีเซลิสจับได้ซะก่อน พอสแตนิสรู้ข่าวเข้าก็สั่งขังทันทีและต่อมาก็โดน Melisandre จับไปบูชายัญ กลายเป็นหมูหันไปอีกราย จึงไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ล่ะครับที่จะมีทั้งคนที่หวาดกลัว Melisandre และก็อยากให้นางตุยไปซะให้รู้แล้วรู้รอดเพราะนางเป็นภัยคุกคามอย่างใหญ่หลวงมาก แต่มันไม่ง่ายเลยครับที่จะฆ่า Melisandre ให้ตาย อย่างตอนที่เมสเตอร์เครเซนเนี่ยพยายามหยุดยั้งความบ้าคลั่งของนางไม่ให้แพร่กระจายออกไปนอกดราก้อนสโตน เขาก็เอาไวน์ผสมยาพิษที่ชื่อว่า Strangler หรือพิษรัดคอให้นางดื่มครับมันเป็นพิษที่มีฤทธิ์บีบรัดกล้ามเนื้อบริเวณลำคอทำให้คนที่ดื่มเนี่ยหายใจไม่ออกและก็ทุกข์ทรมานมากก่อนตายถ้านึกไม่ออกก็นึกภาพจอฟฟรีย์ตอนตายนั่นแหละครับ พอเห็นว่าตัวเองจะโดนวางยาเนี่ย Melisandre ก็เดินตรงเข้ามาหาเมสเตอร์เลยครับแล้วก็ถามด้วยว่าแน่ใจนะท่านที่จะทำแบบนี้จากนั้นนางก็ดื่มไวน์แก้วนั้นเข้าไปเกือบหมดแล้วก็ไม่เป็นไรเลยครับ ในขณะที่เมสเตอร์เครเซนดื่มไวน์ที่เหลือปุ๊บตุยสนิท อันนี้เดาว่านางน่าจะรู้ตัวอยู่ก่อนแล้วนะครับว่าเครเซนเนี่ยปองร้ายจากนิมิตในเปลวไฟ หรือไม่ก็เป็นเพราะเหตุผลง่ายๆนะครับ plot armor ครับคือ Lord of Light เนี่ยยังไม่อยากให้นางตาย นอกจากนางจะมีคาถาอาคมแล้วเนี่ยนางก็ยังมี prop นะครับที่จะทำให้คาถาอาคมของนางเนี่ยดูขลังแล้วก็น่าเชื่อถือขึ้น ก่อนออกจากห้องทุกครั้งเนี่ยนางจะตรวจสอบแขนเสื้อตัวเองก่อนว่าของอยู่ครบไหมคือในแขนเสื้อเนี่ยจะมีกระเป๋าซ่อนอยู่เยอะแยะมากเลยครับในนั้นเนี่ยจะเป็นพวกผงแป้งซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกเนี่ยจะเป็น prop แบบเพียวๆที่เอาไว้โยนเข้ากองไฟแล้วก็สามารถทำให้ไฟลุกโชติช่วงกว่าปกติส่งเสียงดังลั่น แล้วก็มีหลายสีเลยครับทั้งสีฟ้าสีเงินหรือสีเขียวสร้างความตื่นตาให้กับผู้คน ส่วนประเภทที่สองเนี่ยเป็นแป้งแบบซีเรียสหน่อยคือทำให้เกิดควันต่างๆครับมีทั้งควันสำหรับเค้นความจริงควันสำหรับกระตุ้นกามตัณหาควันกระตุ้นความกลัวและก็ควันสีดำหนาสำหรับฆ่าคน แต่ควันไหนก็ไม่ร้ายกาจไปกว่าพลังในการสร้างมือสังหารเงาขึ้นมา หรือที่เรียกว่า Shadow Assassin นางอาศัยพลังชีวิตของสแตนิสครับสร้างอสูรตนนี้ขึ้นมาเพื่อไปสังหารเรนลี่บาราเซียนลอร์ดแห่ง Storm End ในช่วงสงครามกษัตริย์ห้าพระองค์เนี่ยมีหลายคนที่ฉวยโอกาสนี้ตั้งตนขึ้นเป็นกษัตริย์ ตัวเรนลี่เองก็ทำแบบนั้นแหละครับพอได้เสียงสนับสนุนจากลอร์ดในสตอมแลนด์และก็จากเดอะรีช ทั้ง Melisandre และก็สแตนิสเนี่ยต่างเชื่อว่าเจ็ดอาณาจักรนั้นจำเป็นจะต้องเป็นปึกแผ่นภายใต้การปกครองของกษัตริย์เพียงองค์เดียวเพื่อต่อกรกับภัยคุกคามที่จะมาจากแดนเหนือ สองพี่น้องคุยกันไปคุยกันมาก็ตกลงกันไม่ได้ครับสุดท้ายก็เลยตัดสินใจใช้กำลังตัดสินว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน แต่ในระหว่างที่กำลังพักผ่อนเบรียนกำลังแต่งตัวให้กับเรนลี่เนี่ยก็มีลมหอบใหญ่พัดเข้ามาตรงประตูกระโจม แล้วเงาของเรนลี่ก็ยกดาบขึ้นมาแทงตัวเองแต่ถ้าดูดีๆเนี่ยเงานั้นน่าจะมีใบหน้าที่เหมือนกับสแตนิสมากกว่า พอเรนลี่ตายเนี่ยทั้งกองทัพทรัพยากรและก็บรรดาลอร์ดที่เคยสนับสนุนเรนลี่ก็หันมาสนับสนุนสแตนิสซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าท่านอ่านนิยายเนี่ยท่านจะพบว่าเรนลี่ไม่ใช่เหยื่อเพียงคนเดียวของเจ้า Shadow Assassin ครับ Melisandre เนี่ยยังส่งมันไปสังหารลอร์ดคอร์ตนีย์เพนโรสผู้ดูแลปราสาทสตอร์มเอนด์เพื่อยึดตัวปราสาท ก่อนหน้านั้นเนี่ยสแตนิสเข้าไปเจรจากับลอร์ดคอร์ตนีย์แล้วครับขอให้อีกฝ่ายยอมยกปราสาทกับลูกนอกสมรสที่จับไว้ชื่อว่าเอดริกสตอร์มครับเป็นลูกของคิงโรเบิร์ต ยกทั้งสองอย่างนี้ให้กับเขา แต่ลอร์ดหัวดื้ออย่างคอร์ตนีย์เนี่ยไม่ยอมในทุกกรณีครับสุดท้ายสแตนิสก็เลยสั่งให้เซอร์ดาวอสพาเรือไปส่ง Melisandre ที่ใต้กำแพงปราสาทสตอร์มเอนด์ ที่ต้องพายเข้าไปถึงใต้ปราสาทเนี่ยก็เพราะว่าสตอร์มเอนด์เป็นสถานที่เก่าแก่ครับแล้วก็มีเวทมนต์กำกับอยู่ ซึ่งเงาปีศาจเนี่ยไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ยกเว้นจะมีคนพาเข้าไปอยู่ในพื้นที่ปราสาท พอยึดปราสาทได้ครับ Melisandre ก็บอกให้สแตนิสเนี่ยเผาป่ากอสวูดโบราณที่อยู่ในปราสาทจนเหลือแต่ซาก แต่อนิจจาครับถึงจะทั้งบูชายัญคนหรือว่าส่งมือสังหารไปฆ่าศัตรูสแตนิสก็ยังแพ้ยับเยินที่ศึก Blackwater Bay อยู่ดีครับเพราะเจอลอร์ดไทวินและก็เซอร์กาแลนไทเรลใส่เสื้อเกราะสีเขียวของเรนลี่ยกกองทัพเข้าโจมตี เป็นไปตามนิมิตที่ Melisandre เคยบอกกับสแตนิสในช่วงแรกๆเลยว่า เรนลี่เนี่ยจะตายครับแต่ตัวสแตนิสเองเนี่ยก็จะพ่ายแพ้ให้กับกองทัพของน้องที่ King's Landing อยู่ดี หลังจากนั้น Melisandre ก็เดินทางกลับไปที่ดราก้อนสโตนพร้อมกับเอดริกสตอร์ม เพราะเอดริกเนี่ยมีเชื้อสายของกษัตริย์โรเบิร์ต ตัวเอดริกเนี่ยในซีรีส์ก็คือเกนรี่นี่นะครับซีรีส์เขารวมร่างตัวละครเกนรี่กับเอดริกเข้าด้วยกัน เอดริกเนี่ยมีเชื้อสายของกษัตริย์โรเบิร์ตและก็เลือดของเขาเนี่ยเชื่อกันว่าถ้าถูกบูชายัญแล้วจะสามารถปลุกมังกรหินตามคำทำนายขึ้นมาได้และ Melisandre ก็เชื่อว่าถ้าเกิดเอาเอดริกสังเวยให้กับ Lord of Light เนี่ย ก็น่าจะดีนะ โชคดีครับที่สแตนิสไม่เห็นด้วยเพราะว่าเป็นญาติหรืออาจจะมีเหตุผลอื่นๆด้วย เอดริกก็เลยรอดมาได้ครับแต่สแตนิสก็ใช้วิธีเอาปลิงมาดูดเลือดเอดริกแทนสามตัวด้วยกันแล้วก็โยนปลิงนั้นเข้าไปในกองไฟเพื่อสาปแช่งกษัตริย์จอมปลอมทั้งสามให้มีอันเป็นไปนั่นก็คือเบลอนเกรจอยแห่งหมู่เกาะเหล็กร็อบสตาร์กแห่งแดนเหนือและจอฟฟรีย์บราเทียนที่นั่งบัลลังก์เหล็กอยู่ ซึ่งทั้งสามคนก็มีอันเป็นไปตามๆกันครับตายเรียบเลยจริงๆจากนั้นโอกาสที่ Melisandre จะได้ช่วย Lord of Light ต่อกรกับความมืดแบบจริงๆจังๆก็มาถึง พวกเขาได้รับจดหมายจากเมสเตอร์เอมอนที่คาสเทิลแบล็ก บอกเล่าถึงภัยคุกคามที่ Night's Watch กำลังจะต้องเผชิญจากพวกคนเถื่อนและก็จากตัว White Walker เหนือผากำแพงขึ้นไปสแตนิสก็เลยยกทัพไปช่วยที่แดนเหนือครับ พอไปถึงเนี่ยการรบก็เกิดขึ้น Melisandre ใช้พลังของนางตัดกำลังพวก warg ที่ควบคุมกองทัพสัตว์ของพวกคนเถื่อนอยู่ จนในที่สุดสแตนิสก็เป็นฝ่ายชนะและจับตัวมานส์เรเดอร์ราชาเหนือผากำแพงได้สแตนิสก็ตั้งใจที่จะประหารมานส์เรเดอร์นั่นแหละ Melisandre ก็เลยวางแผนที่จะสังเวยตัวมานส์ให้กับ Lord of Light เพราะเลือดของราชาเหนือกำแพงเนี่ยอาจจะมีพลังเพื่อคืนชีวิตให้กับมังกรที่เป็นหินได้ คือเออะไรก็จะเผาคนนะครับเพื่อชุบชีวิตมังกรหิน ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยจอห์นก็เลยจัดการส่งเมสเตอร์เอมอนไปยังโอทาวครับเพราะกลัวว่า Melisandre เนี่ยจะเผาเอมอนไปอีกคนเพราะว่าเขาเป็นเชื้อสายกษัตริย์ทาแกเรียน และไหนๆก็ไปแล้วก็พ่วงลูกของแมนส์ไปด้วยอีกคน ขณะอยู่ที่ผากำแพงเนี่ย Melisandre นางไปยืนอยู่บนยอดผากำแพงทุกคืนพร้อมกับสแตนิส และก็เข้าร่วมการประชุมระหว่างสแตนิสกับจอห์นสโนว์ซึ่งได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการคนใหม่ของหน่วย Night's Watch จอห์นพยายามจะยืนยันครับว่ามานส์เนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์ถ้าเกิดยังเป็นๆอยู่แต่สแตนิสยืนยันที่จะประหารมานส์ต่อไป Melisandre ก็เลยใช้พลังอีกอย่างของนางช่วยครับนั่นก็คือมนต์บังตา เป็นการสร้างภาพลวงตาที่จะเปลี่ยนแปลงการรับรู้ทางกายภาพและรูปลักษณ์ของผู้คนและวัตถุ นางใช้มนต์นี้เนี่ยเปลี่ยนมาสเรเดอร์ให้มีรูปลักษณ์เหมือนกับคนเถื่อนอีกคนที่ชื่อว่า Rattleshirt หรือ Lord of Bones ไอหมอนี่แหละครับหรือที่เรารู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งก็คือ Lord of Broken Bone ในทางกลับกันเนี่ยก็เสกตัว Lord of Bones ให้มีหน้าตาเหมือนกับมานส์และก็ถูกเผาตายแทน หลังจากนั้นสแตนิสก็เดินทัพไปยังภูเขาทางตอนเหนือ ทิ้งให้ melisandre ยังอยู่ที่แคสเซิลแบล็กต่อ และตอนที่อยู่ที่นั่นพลังของนางก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมาก ใช้เวลาในแต่ละวันไปกับการจ้องกองไฟเพื่อมองหานิมิต นางอธิษฐานขอ Lord of Light ให้ตัวเองได้พบกับอาซออาไฮโดยหวังว่าจะได้เห็นภาพของสแตนิส แต่กลับเห็นแต่ภาพของจอห์นสโนว์รายล้อมไปด้วยหัวกะโหลก นางก็เลยเตือนจอห์นให้ระวังศัตรู และระวังมีดสั้นในความมืดที่อาจจะมาเสียบหลังจอห์นเมื่อไหร่ก็ได้ ดูนางนี่จะเป็นห่วงเป็นใยจอห์นเหลือเกินครับ อาจจะเป็นเพราะว่านางเริ่มคิดว่าจอห์นเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นอาซออาไฮมากกว่าสแตนิสแล้วก็ได้ เพราะงั้นตอนจอห์นวางแผนที่จะส่งคนไปที่ฮาร์ดโฮมเพื่อทำภารกิจช่วยเหลือพวกคนเถื่อนจากไวท์วอล์กเกอร์ melisandre ก็เลยออกปากห้ามไว้ครับ เพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไร นางเห็นจากนิมิตว่าจะไม่มีเรือกู้ภัยลำใดได้กลับมาอีกเลย แต่ถึงแม้ melisandre จะเตือนจอห์นไปหลายครั้งแล้ว เขาก็ยังพลาดท่าครับถูกคนทรยศในหน่วย Night's Watch จิ้มจนพรุน นอนรอความตายมาหลายเล่มครับในการกบฏที่คาสเซิลแบล็ก บทบาทของ melisandre ในนิยายก็จะประมาณนี้แหละครับ แต่เรื่องราวของนางจะเป็นยังไงต่อ จะเหมือนหรือต่างจากในซีรีส์มากแค่ไหนเนี่ย ก็ต้องรออ่านใน The Winds of Winter แต่จากที่เห็นก็คือมีแง่มุมหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยได้เห็นเกี่ยวกับนางในซีรีส์ครับ ไม่ว่าดาวอสและคนดูจำนวนมากจะคิดกับ melisandre ยังไง แต่ความจริงแล้วนางก็ไม่ได้เป็นคนที่ใจหินไร้หัวใจ melisandre ไม่เคยโกรธดาวอสที่พยายามจะฆ่านาง หรือขัดขวางนางไม่ให้บูชายัญลูกของคิงโรเบิร์ต เอาจริงๆเนี่ยนางก็ยังมองดาวอสในแง่ดีอยู่ตลอดครับ เพราะความภักดีที่ดาวอสมีให้กับสแตนิส ถึงขั้นรู้สึกเห็นใจดาวอสที่ต้องสูญเสียลูกไปหลายคนในศึก Blackwater Bay นางก็เลยขอให้สแตนิสเนี่ยทิ้งลูกชายคนที่เหลือของเซอร์ดาวอสไว้ที่แคสเซิลแบล็กครับเพื่อความปลอดภัยไม่ให้ต้องออกไปรบ จอห์นนี่นางก็ค่อนข้างที่จะเอ็นดูเป็นพิเศษครับพอนางเริ่มคิดว่าจอห์นเนี่ยเป็นอาซออาไฮก็เริ่มช่วยเหลือจอห์นหลายอย่าง อย่างการส่งมานส์เรเดอร์ไปช่วยคนที่คิดว่าเป็นอาญาที่เขาว่ากันว่าถูกจับอยู่ที่วินเทอร์เฟล นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องที่นางแอบทุกข์ทรมานกับสภาพที่เป็นอยู่ ถึงภายนอกจะดูสง่างามและอยู่เหนือทุกสิ่ง ที่แอดบอกว่านางคืนหนึ่งนอนแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่านางไม่อยากนอนมากกว่านั้นครับเพราะจะฝันร้ายถึงสมัยที่นางจะเป็นทาสอยู่ในวิหารแดง และนางก็ทำหน้าที่เป็นนักบวชแดงมาหลายร้อยปีแล้วตามคำบอกเล่าของลุงจอร์จ สังเกตสร้อยคอทับทิมที่นางใส่อยู่ใช่ไหมครับในซีรีส์ พอ melisandre ใช้เวทมนต์เนี่ยทับทิมจะเปล่งประกาย และก็อาจจะร้อนจนเผานางได้ ถ้าเป็นเวทมนต์ที่ต้องใช้พลังมากเป็นพิเศษ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือทับทิมนี้เนี่ยยังช่วยให้ melisandre ยังคงรูปลักษณ์ที่สวยงามและอ่อนเยาว์อยู่ได้ ตรงกันข้ามกับตัวตนที่แท้จริงของนาง ที่แก่งอม เหี่ยวเฉา และเหนื่อยล้า แต่ต่อให้เหนื่อยล้าขนาดไหนเนี่ย ตราบใดที่เป้าหมายของ Lord of Light ยังไม่บรรลุผล melisandre แม่มดแดงจากอาชัย ก็ยังคงต้องทำภารกิจของนางต่อไป ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปตอนต่อๆไปของ Fans Faction Studio นะครับ สำหรับวันนี้แอนนี้ต้องขอลาไปก่อน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ